สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Thamdao Bokduang จะมานำเสนอคลิปการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2563 ของชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษนะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คือบุคคลที่มีการผูกดวงแล้วทราบนะคะ ว่าตัวเองเป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คือมีดาวจันทร์และดาวอาทิตย์นะคะ สถิตอยู่ที่ภพตนุเรือน ลัคนาของตนเองนะคะ แล้วก็ ชาวราศีเมษก็คือบุคคลที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ สัญลักษณ์ประจำราศี คือแกะนะคะ ดาวประจำราศีคือดาวอังคารนะคะ เลขศาสตร์คือเลข 3 ธาตุไฟนะคะ มาดูลักษณะแล้วก็บุคลิกของชาวลัคนาราศีเมษชาวราศีเมษนะคะ ชาวเมษจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะคะ เลข 3 นะคะ แล้วก็ดาวอังคารที่สถิตอยู่ลัคนาราศีเมษราศีเมษนี้ก็จะเป็น ดวงเดียวกันกับดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยนะคะ เวลาที่ดวงเมืองหรือว่าดวงประเทศเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะ ชาวเมษก็จะได้รับผลกระทบ มากน้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของตนเองด้วยนะคะ ก็จะมีทั้ง ให้คุณแล้วก็ให้โทษนะคะ ดาวอังคารนี้ก็จะหมายถึงความกล้าแข็งขยันนะคะ ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรง ความกล้าบ้าบิ่นนะคะ ในการจะทำสิ่งใดๆแล้วนะคะ มุทะลุนะคะ กล้าได้กล้าเสียนะคะ ก็ ดาวอังคารนี้จะมีศัตรูที่เป็น คู่อรินะคะ ก็คือดาวอาทิตย์และก็ดาวเสาร์นะคะ ก็จะถือได้ว่า ไม่ถูกโฉลกกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนอังคารนี่คะ หรือว่าดาวอังคารนะคะ จะเป็นคนที่ กระทำ สิ่งต่างๆมากกว่าการพูดนะคะ คือเป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็ขยันขันแข็ง ชอบผจญภัยนะคะ เก่งกล้าสามารถนะคะ กล้าเสี่ยงนะคะ อันตรายนะคะ ก็อาชีพก็จะเป็นพวกวิศวะ ก่อสร้างหรือว่าพวกทหารนะคะ อุปนิสัยก็จะเป็นคนที่กล้าบ้าบิ่นแล้วก็ดื้อรั้นนะคะ ชอบทำสงครามนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามนะคะ สีที่เป็นมงคลก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สีเพทายนะคะ สำหรับนะคะ ดาวที่เกี่ยวกับการงานนะคะของชาวเมษนะคะก็คือดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์สถิตอยู่ที่ภพกัมมะนะคะของชาวเมษแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็จะเป็นดาวศุกร์นะคะ สถิตอยู่ที่ภพสหัชชะนะคะ ในเรื่องของความรักก็จะเป็นดาวศุกร์นะคะ สถิตอยู่ที่ภพสหัชชะนะคะ ในเรื่องของครอบครัวก็ เป็นดาวจันทร์นะคะ สถิตอยู่ที่ภพปุตตะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็จะเป็นดาวราหูนะคะ สถิตอยู่ที่ภพสหัชชะนะคะ มาดูดวงนะคะ การทำนายดวงคร่าวๆโดยรวมนะคะ ของชาวเมษกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษหรือว่าชาวราศีเมษนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ดาวการงานของท่านนะคะ ก็ยัง เดินพักแล้วก็เดินมนนะคะ โคจรอยู่ที่ภพกัมมะนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะคะ สถิตร่วมกลุ่มกันกับดาวพฤหัสนะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานของชาวเมษก็จะดูอึดอัดนะคะ ดูติดขัดนะคะ ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะคะ ดาวพฤหัสที่คอยส่งเสริมนะคะ เกื้อหนุนนะคะ ก็ยังเดินมน เดินพักแล้วก็วนเวียนไปกับดาวการงานของท่านก็คือดาวเสาร์เช่นกันนะคะ ก็การงานก็มีการหยุดชะงักขึ้นนะคะ ทั้งสองดาวนี้ยังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ยังส่งผลเสีย ต่อท่านชาวเมษนะคะ ก็ขอให้นะคะ ท่านชาวเมษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษนะคะ กลับมาทบทวนแผนงานหรือว่าการใช้งบประมาณในการทำงานการจัดสรรโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ขอให้รอบคอบในการตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินของท่านนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะคะ สถิตอยู่ที่ภพสหัชชะนะคะ ดาวศุกร์นี้ยังคงมีการเดินพักและก็เดินมนนะคะ ในช่วงของตั้งแต่วันที่2นะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ระยะของเดือนนี้การเงินของท่านนะคะ ก็มีอาการซบเซาเกิดขึ้นนะคะ มีรายจ่ายมากนะคะ แล้วก็ทั้งเดือนเลยนะคะ จะมีรายจ่ายเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นช่วงจังหวะที่ไม่ควรที่จะ คิดจะนำเงินไปลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือทำงานใหม่ๆ ลงแผนงานใหม่ๆ ลงหุ้นซื้อหุ้นเก็งกำไรนะคะ ก็ไม่ควรจะทำเลยทั้งสิ้นนะคะ ควรจะมองหาวิธีการจัดการเงินนะคะ โดยการเก็บออมเงิน หรือว่ากระจายความเสี่ยงไปในรูปแบบอื่นๆ ที่ไม่ใช่การใช้จ่ายเงินสดนะคะ ก็อย่างเช่น ท่าน มีเงินในกระเป๋าเดียวนะคะ ก็ สามารถนำไปฝากธนาคารไว้ก่อนนะคะ เพื่อ กินดอกเก็งกำไรเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่ควรจะไปลงทุนซื้อหุ้นใหญ่ๆ ที่มีการหมุนเวียนเงินเข้าออกบ่อยๆนะคะ ควรจะให้เงินมีสภาพ แน่นิ่งอยู่แล้วก็กินดอกเบี้ยเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ในเรื่องของความรักนะคะ ดาวความรักของท่านก็คือดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์นี้มีการโคจรย้ายนะคะ ทุกๆราศี นะคะ2 วันครึ่งนะคะ ดาวจันทร์ก็จะย้ายแล้ว ฉะนั้นความรักของท่านก็ไม่ได้มี ผลอะไรมากนัก แต่ว่าอาจจะมีการหมางเมินกันสักเล็กน้อยในช่วงของการที่มีปัญหาเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงิน ปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ ก็ส่งผลทำให้ความรักอาจจะลดน้อยถอยลงไป ไม่มีความหวานชื่นรื่นรมเหมือนแต่ก่อน หรือว่า ขอให้ท่านนะคะ ใช้สติแล้วก็ปัญญาในการแก้ไขปัญหานะคะ ก็ ความรักก็ยังคงประคับประคองกันไปเรื่อยๆนะคะ ให้ห่างไกลจาก เพื่อนฝูงหรือว่าห่างไกลจากการทะเลาะวิวาทนะคะ ห่างไกลจากมือที่3นะคะ ฝึกจิตตนเองนะคะ ให้เข้มแข็งอย่าให้มีการหูเบาเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ วาสนาการเสี่ยงโชคลาภเก็งกำไรของชาวเมษนะคะ ดาวราหูของท่านนะคะ ยังคงเดินเสิร์ชไปอย่างรวดเร็ว อยู่ในตำแหน่งภพลาภะนะคะ ดาวอังคารนะคะ ตั้งแต่วันที่1นะคะ ส่งผลทำให้ท่านนะคะ เป็นคนเนื้อหอมนะคะ เดินทางไปแห่งหนตำบลใดนะคะ ก็จะมีแต่คนรักมีคนชอบนะคะ แล้วก็ ในการแสวงหาโชคเก็งกำไรนะคะ ก็อาจจะมีเข้ามาบ้างนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ถือได้ว่า แม้จะดวงดาวนะคะ ในเรื่องของโชคลาภของท่านยังคงเดิน เสิร์ชเร็วบ้างช้าบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ส่งผลทำให้ท่านมีผลเสียใดๆมากนักในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะ ก็ยังพอมีเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยกันไปนะคะ จนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ ดาวอังคารก็จะเดินเป็นปกตินะคะ แล้วก็ให้ลาภผลนะคะ จะมีความชัดเจนมากขึ้นก็ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะ เสี่ยงดวงในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นงวดของวัน ที่1 มิถุนายนนะคะ ก็สามารถเก็งกำไรได้นะคะค่ะ แล้วก็เราก็จะมาดูนะคะตัวเลขนำโชคในการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะ ในงวดของวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ ให้กับชาว ลัคนาราศีเมษนะคะ งวดของวันที่ 1 พฤษภาคมนี้จะได้แก่ตัวเลขนำโชคก็คือ 478 276 286 246 247 นะคะ ตัด 2 ตัวไปเลยก็จะเป็น 78 26 84 28 27 24 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับท่านใดที่มีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคนะคะ อย่าลืมนำเงินไปทำบุญแล้วก็ ช่วยแบ่งบริจาคนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ปฏิบัติตามกฎของกรมอนามัยนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ สวมแมสปิดจมูก ใส่หน้ากาก สวมถุงมือนะคะ รวมทั้งการใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ ไว้ชำระล้างมือทุกๆ 50 เมตรนะคะ แล้วก็เดินห่างไกลกันจากชุมชนห่างผู้คนในการสัญจรนะคะ 1-2 เมตรนะคะ เพื่อเป็นการไม่แพร่เชื้อนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคภัยจากไวรัสโควิดโคโรนา 19 ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ชาวเมษทุกท่านไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนะคะ ผ่านพ้นโพยภัยอุปสรรคทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นภัยจากภัยเศรษฐกิจ ภัยจากไวรัสโคโรนาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปถัดไป คลิปในการทำนายดวงคร่าวๆ ดวงล่วงหน้านะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ ในการวางแผนการดำเนินชีวิต แล้วก็เป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ